อะไร
คารวะฮ่องเต้ข้ามาร่ำเรียน
สวัสดีครับ สวัสดี
จากท่านแล้ว
วันนี้
ข้าฮะ
วันนี้นักเรียนมาแต่เช้าเลยทุกคน
มาแต่เช้าเดี๋ยววันนี้ ผมถ้ามาสายเดี๋ยวอาจารย์ด่าครับ ถ้ามาแต่เช้าเดี๋ยวอาจารย์ถ้ามาแต่เช้าอาจารย์จะสอนดีหน่อย
มาเย็นๆนี่อาจารย์เริ่มขี้เกียจแล้วใช่ไหม โอ้นี่ครับ ทุกวันนี้เริ่มพัฒนามาแต่เช้า เพิ่งมาแต่เช้าวันนี้วันแรกนะ ไม่รู้วันต่อไปจะมาสายหรือเปล่า โอ้มาถึงก็ห้าวเลย นี่ดินดำครับ แน่นั่นนะ ดันแล้วดันมานี่ก่อนดิ ดันมานี่ให้มันเหลือครึ่งหนึ่งค่อยดันไปนู่นมันจะได้ง่าย ดันมานี่ให้เหลือครึ่งหนึ่งแล้วค่อยดันไปนู่นมันก็ได้ง่าย นี่ครับ ผมสระคือเก่าครับดู ดินยังไม่อยู่ตัวนะมันยังขาดลงอยู่เลย โอ้ นี่ครับ ว้าว เนี่ยดินอย่างเงี้ยเต็มไวครับดินดำ ถ้าถมสระนะ เต็มไวมาก เออ เฮ้ยบักจกนี่มันมาทำงานแต่เช้าเลยวะเนี่ย มันมาเข้าเรียนแต่เช้าเลย เออขยันขยัน ร้อยเที่ยวครึ่งวันจบไหมวันเนี้ย เฮ้ยเรามันเป็นดินแบบดินดานครับเนี่ยเห็นไหม ดินจับก้อน จะเป็นหินแล้วดู อ๋อ
อ้าวลงดิเอาเลย
มะพร้าวร่วงใส่หัวดิ เออ เออวันนี้แปลกเว้ย
ฮะ
มาเข้าเรียนแต่เช้า
ตอนแต่เช้าครับวันนี้
เออเว้ย คือขยันแท้เนาะแซมนี่เนาะ
โอ้ ย ต้องขยันไว้ครับอยากเป็นงานก็ต้องขยันครับ
ทำไมเย็นๆนี่อาจารย์นี่เริ่มอารมณ์ไม่ค่อยดีใช่ไหม
เริ่มบ่นครับอาจารย์จะบ่นหน่อยๆเราต้องเราต้องมาแต่เช้ามา
<laughs>
<laughs> มาสายรายวันแล้วเดี๋ยวอาจารย์ด่า
อู้ เงียบโอ้โหแซมวิ่งก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่ลายเลย
เซียวเงียนไง
ซิวเงียน
อืม นี่มาจากไหนครับ
แต่ฮะ
มาจากไหน
ผมก็ มีงานเยอะเนาะกว่าจะต้องมาเข้าคอร์สนี้ ต้องอันนั้นปุ๊บผมต้องไปทำงานนู่นงานนี้โอ้งานหลายแห่งครับมาไม่ทันเลย
อันนี้มาจากไหนมาจากเบาะ
มาแต่บอก
ได้ถ่ายรูปพี่มิ่มยัง
ถ่ายแล้ว
เสร็จยัง
ยังมันไล่ลมไม่ได้
โน่ทำไมจะได้ไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ มันอากาศมันออกหมดแล้วนะแต่ มันก็ไม่พุ่งอ่ะเหมือน
ดูปั๊มบนดิ ปั๊มบนน่ะ ปั๊มเบรกใช่ไหม เบรกหรือว่าคลัตช์
คาดคาดเออคาด
ต้องไล่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันไล่ไปหมดแล้วอ่ะ ไล่จนอากาศไม่มีแล้วอ่ะ
อืม
แต่มันก็ไม่พุ่งอ่ะปกตินี่ปล่อยปุ๊บพุ่งเลยเนาะ
อืม
อันนี้ออกย้ำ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 เหยียบปรุย
เออมันยังมีอากาศอยู่ไง
ไม่มี ถ้ามีก็ต้องเป็นฟองดิ ฮะ
บ้า
ใช่ล่ะ
บ้าไง
อะไร บ้ากะละมัง
เถียงอาจารย์เหรอ
เออผมไม่เถียงมันยังมีอากาศอยู่ครับอาจารย์
<laughs>
ถ้าเถียงอาจารย์มันบาปไง
ใช่ไหม
ใช่ อาจารย์สุดยอดมาก มันน่าจะมีอากาศแหละครับอาจารย์
มันอันนั้นเปล่ามันต้องดูลูกยางลูกยาง
ใช่ ใช่ครับอาจารย์
นู่นเวลาพูดความจริงมีไหม
เอา เอาเอา เอา
ลูกยางคาดหรือเปล่ามันไม่ค่อยอัด
เออมันอาจจะแบบลูกยางมันโอ้ยลูกยางก็เปลี่ยนแล้ว
ลูกยางบนนะนะลูกยางไอ้ตรงแท่นเหยียบอะนะ
ลูกยางเลย
ปั๊มมันนะ มันจะมีปั๊มบนใช่ไหม มีไหมรถหกล้อ
คัด
คาดน้ำมันอะ
คัดมันก็อยู่ปั๊มล่างไม่ใช่เหรอมันมีปั๊มบนด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิมันน่าจะใช้ปั๊มเดียวกับ เบรกหรือเปล่าเบรกน้ำมันเบรกกับน้ำมันคาดมันเติมด้วยกันได้
ก็เติมด้วยกันได้สิก็อันเดียวกันไง
ไม่มันยันจะเป็นลูกยางมันไม่อัดอย่างนี้เปล่า
ฮะ
ลูกยาง
ไม่ทราบ
ไม่ทราบว่าเป็นไง
ไม่ทราบว่ามี
นี่ครับวันนี้อารมณ์ดีครับได้ชักว่าวเมื่อคืนแล้ว
สุดยอดเลยครับ
อืม
ยอดไปเลย
จำเพาะวันนี้คือมาแต่เช้า ผิดปกติครับแซมวิ่งครับทุกทีแปดโมงเก้าโมงไม่เห็นหน้าหรอกนู่นไปเห็นหน้าอีกทีตอนกินข้าวนะครับ
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
ปกติผมก็มาเช้าอย่างนี้แหละทุกวันครับผมต้องมาส่งข้าวส่งน้ำ
อืมใช่ไหม ดินแบบนี้เต็มเร็วนะดินดำ
เขาเรียกดินอะไรเนี่ย
ดินดำ
ดินดำ
อืม มันกึ่งกึ่งแบบ
มัน มันเหมือนจะหินแต่ไม่ใช่หินเนาะ
เออมันไม่ใช่หินเป็นมันเป็นดินมันกำลังมันจับตัวกันอะกำลังจะเป็นหิน น่าจะเหมือนแบบดินดานนะเนาะ ใช่ไหมบักจก
มันบ่แม่นดินดานดินดานมันสีขาวๆ
มันเหมือนเหมือน
ครับ โอเคครับ <laughs> เหมือนกับเหมือน
เดี๋ยวนี้พี่ตั้มนี่ไปนู่นแล้วโอ้
โอ้ไปหา
คนดูเท่าไหร่แล้ว
หาพระบ่
อืม
เสียตามนี่สุดยอดมากเลย ผมเอฟ
ดูครับ
ซี ครับ
ดูครับ
เอฟ ซี เสียตาม
ดูมันทีบหามอาจารย์ครับ
กุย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  ที่มา
โอ้
วันนี้ผมได้มาร่ำเรียนกับอาจารย์ ผมรู้สึกเป็น เกียรติอย่างยิ่งครับ
<laughs> มาแต่เช้าครับ วันนี้ครึ่งวันน่าจะจบนะร้อยเที่ยว
ตรงเนี้ย
มันได้ห้าสิบเลยดิ
เออน่าจะเสร็จแล้ว
เนาะ
ครึ่งวัน
ครึ่งวันน่าจะเสร็จสูสีได้มันเพราะมันไม่ได้วิ่งไกลได้เนาะ
ใช่
เพราะเมื่อวานนี้ขนาดวิ่งแป๊บเดียวได้คนละสิบเที่ยวเนาะ
นั่นแหละ วิ่งแป๊บเดียวเอง
เออ ทางถนนมันดีด้วยมันเป็นลาดยาง เนาะบักจกเนาะ
แม่นครับอาจารย์
มันมาเรียนแต่เช้าก็ให้เขาดันไปครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะนอนรอนะ
อาจารย์จะนอนรอบ่
ตะตุงมาเห็นไอ้มันนอนอะไรอยู่นี่แย่ นี่ครับเริ่มถอยถึงแล้ว
ให้มาเคลียร์กับแฟนวิ่งเลย
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับเอาไว้เจอคลิปหน้าครับ